ครับสวัสดีครับ พบกันอีกคลิปนะครับบรรยากาศตอนเย็นๆครับที่ สันทรายรีสอร์ทนะครับผม ก็หลังจากที่ไปลงแพนะครับลากแพไปเล่นน้ำก็ตอนนี้กลับมาอาบน้ำเปลี่ยนเสื้อผ้า ก็ทำอาหารมื้อเย็นนะครับ <coughs> เสร็จก็ meeting เสร็จก็ จะพักผ่อนครับเดี๋ยวไปลองดูกันครับว่า มื้อเย็นตอนนี้กำลังทำอะไรกันอยู่ครับ นี่ก็เต็นท์ อันนี้เต็นท์ที่ผมนอนนะครับชุดนี้นะครับ กับพี่สาวอีกเต็นท์หนึ่ง ดูกันครับ ไปดูกันเลยนะครับ เย็นๆ
ทำไร
อ้าวได้เป๊ปซี่มาไหม
ได้
เดี๋ยวลุงแสบไปกินด้วยนะ ลุงแสบไปดูตรงนู้นก่อน อันนี้ของเสียเต้ย <laughs> ดู ไปแล้วครับเสียเต้ยเสียเต้ยนยนาวิกโยธิน
มันเลอะไงต้อง
<laughs>
ปิดความชั่วร้ายไว้นิดนึง
อันนี้คุณหมอเจ้าของรีสอร์ทครับ
ครับ
<laughs> บริการดีมากครับ อันนี้แจ็คทุเรียนซิ่ง
นี่เสีย อันนี้เสียแหยม ดูคอด้วยดูคอด้วย
ไหนเอา โอ้อันนี้เสียแหยม นะแหยมนะแหยมของเราเอง ผิดสีเปล่านะแหยม
<laughs>
ถูกแล้ววะ อันนี้แม่ครัวมือฉกาจ ปายา
ขยะ
เมนปายาทำอะไรเนี่ย ตำน้ำพริก
ที่เป็นพวกถุงพวกอะไรพวกนี้ก็รวมถุงเดียว แต่ถ้าเป็นขวด
นี่ มี ถังขยะอยู่
กองอยู่ข้างๆได้ ไม่ต้องใส่ เป็นขวดน้ำขวดแก้วอะไรต่างๆ แยกไม่ต้องใส่ในถุงนะ
ครับ ครับ
โอเค
อันนี้ปายาจะตำน้ำพริกละลายน้ำใช่ไหม
เดี๋ยวจะได้แยกไปจำกัดอีกที
ใช่
เพราะเราอยู่ใกล้น้ำ อันนี้ย่างหมาร้อนฮอทด็อก
ใส่กรอก หอนดอก
อันนี้เจ๊พลอยหลบเซลครับ
ไม่โหลดหรอกนะตอนนี้มีอะไรมาลงเกลี้ยงนะ
ลงเกลี้ยงเลย
ช่วงนี้มี เงินช่วงนี้มีเงิน
มีเงินช่วงนี้มีเงินมาใช้บริการได้ครับเพทายช็อปเนินยองครับผม อยู่หน้าวัดเลยครับ สินค้าราคามิตรภาพราคาย่องเบาครับไม่มีก็แปะโป้งได้ครับ เจ๊พลอยตังเจ๊พลอยตังเยอะ
ตูด
เปล่า เดี๋ยวไปแปะมา
นิ้วโป้งคุณมีคุณค่านะครับ ใช้กับเจ๊พลอยได้ อันนี้พี่ตั้มครับพี่ตั้มรถซิ่งเนินหยอง
สิ่งไม่สิ่งอ่ะกลับไปอ่ะน้ำมันเครื่องจะรั่วตรงไหนก็ไม่รู้เนี่ย
ไม่รั่วไม่รั่วการันตีเลย ถ้าเกิน1,000 โลเหียบอกแล้วเหียการันตี
ไอ้บ้องว่าวันอะไรรู้ปะ รถเราไม่แรงเลย
โดนเล้ายิงก็ผมยังไม่แต่งเลย
เดี๋ยวพาป๊อกไปแมป ยีนอ่ะยีนฟอร์จูเนอร์อ่ะ เดี๋ยวยีนนี่แมปอันไว้ที่90พอ
แรงแค่90พอ
อันนี้พี่ตั้มเป็นคนจัดโต๊ะครับ จัดโต๊ะอาหาร
มีใครไปยกกระทะไฟฟ้าหรือยังคะ
เพทายช็อป เพทายช็อปนี่ชื่อย่ออะไรครับ ชื่อย่อเพทายช็อป
ลืมเนี่ย
PTS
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 ไฟฟ้านะครับ
PTS นี่บรรยากาศตอนเย็นๆครับ ที่นี่ครับ คุณหมอดูแลดีมากเลยครับนู่นครับเจ้าของรีสอร์ทนะครับ คุณหมอเล็กนะครับ คุณหมอเล็ก
ตรงนี้ห้ามใช้ ถ้าสายตัวเดินมามันจะเล็ก ถ้าปลั๊กใหญ่เดินมาจากหลังร้านกาแฟได้
คุณหมอครับ บริการดีมากเลยครับผม เอ้ยไม่ได้ขอเบอร์เลยคุณหมอ เราจะจองที่พัก จองที่กางเต็นท์เบอร์โทรเบอร์อะไรครับ เดี๋ยวลง YouTube บอกแล้วครับคุณหมอเบอร์โทรครับ
081
ครับผม
ลืม
081คุณหมอลืม 081นะครับ
เดี๋ยวไม่ใช่ 081
ครับ
08ลืมเลยเดี๋ยวทีหลัง
เดี๋ยวที่หลังครับ แต่ search ใน Google เจอเลย Google Map เดี๋ยวให้คุณหมอดูกันครับ บริการดีครับ
ใช่ อ้วนมากเลยมันแตกเห็นปะ อ้วนจริงอ้วนมากแล้วมันผอม
086
ครับ 086 ครับผม
141
141 ครับ
5368
ไม่กินข้าวเลย
5368
5368 ครับผม
search ใน Google พิมพ์สันทรายรีสอร์ท
เจอเลยครับ
เบอร์โทรขึ้นแน่นอน
ครับผมครับครับครับ
ครับผม
งงคนละคนเลยแหละ
เมื่อก่อนยินนาคาไล190 โล
110ครับ
140
110
110แล้วตอน
เนี่ยเหลือแค่นี้
ตอนนี้เหลือ
70
เหลือ70
เหลือ170
แสดงว่ามานอนเต็นท์แล้วกินอดๆอยากๆเลยเหลือ
แจ๋วอ่ะ
น้องเขาเคยเป็นซูโม่นะครับเมื่อก่อนใช้ชีวิตอยู่ญี่ปุ่น กินมาม่า
เล่นไว้ปั๊มทุกวัน
กินมาม่ากินไวๆ ครับบรรยากาศก็ประมาณนี้ครับ เต็นท์ครับ นี่ครับอยู่ริมน้ำเลยนะครับ ก็เบอร์โทรตามที่แจ้งนะครับ นี่ครับ ก็ ยังไงคลิปนี้ก็ยาวแล้วครับ เดี๋ยวจบเพียงเท่านี้ก่อนนะครับ ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามด้วยนะครับ ช่องแสบเนินภาพ33ครับผมยังไงก็คลิปนี้ก็เดี๋ยวจบเพียงเท่านี้ครับ ชอบก็กดไลค์ครับ ใช่ก็กดแชร์ครับผม ขอบคุณครับ บ๊ายบาย
ทำไมเรากินแล้ววะ